สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสมบัติเชื้อใจ ก็มาแนะนำวิธีการทำเคาะพ่นสี สำหรับท่านผู้ชมที่ยัง
เฮ้ยจังสีหลานจังคือช้างเลย
ไม่เคยเห็นขั้นตอนการเคาะทำสีเขาทำกันยังไง นะครับเราก็จะมา รีวิวเพื่อให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทำ ติดตาม รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เราจะทำออกมา
ก็บอกเนี่ย
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ถ่ายแล้ว
นี่แหละฮะพอเราทำข้อพ่นสีรอยบุบรอยนั้นแล้วก็
ไปตัดด้วยนะ ไอ้คำแรกที่เราพูดกันอะ
จะทำประมาณนี้ก็คือจะถ้าแผลไม่ใหญ่เราก็จะกระตุกเอานะครับ แผลเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะกระตุกเพื่อที่จะ
พอแล้วมั้ง มาแล้วถ่ายไปแล้ว
ทำสีได้รวดเร็ว
เดี๋ยวจะหาเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไม่มียี่ห้อไงนะเดี๋ยวเอายี่ห้อไปหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่าง ด้วยนะครับเนี่ยพออะไรเสร็จก็ส่งมาแผนกโป๊ะก็จะโป๊สีโป๊อะไรเก็บรอย ขัดทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะนี่นะครับก็จะโป๊เก็บรอยที่เรากระตุก ที่เรานั่นมา รอยลักยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมก็จะดูตาม ว่าทำยังไงนี่แหละครับเก็บรอยลักยงลักยิ้มโอ้เสร็จเรียบร้อยก็จะขัดอีกทีนึง นี่ครับก็จะขัดขัดขัด นะครับพอขัดเสร็จก็จะตีพื้นพอตีพื้นเสร็จก็จะขัด อยู่อย่างนี้นะครับ วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับมันก็จะ เพื่อที่จะให้งานออกมาดีมาสวย อย่าลืมติดตามช่องสมบัติเชื้อใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะฮะพอโพสเสร็จเตรียมพื้นเสร็จอะไรก็เข้ามาพ่นสี ลักษณะการพ่นสีก็จะประมาณนี้พ่นเก็บ รอยเล็กๆน้อยๆนี่นะครับนี่คือพ่นสีนะฮะ พ่นสีให้ทั่วแล้วแล้วก็จะเคลียร์แลกเกอร์ เพื่อให้มันเงา นี่ฮะมันก็จะหลายขั้นตอนอยู่นิดนึง กว่าจะเสร็จกว่าจะได้ออกไป พอเรา พ่นสีเสร็จเนี่ยเราก็จะเคลียร์แลกเกอร์อย่างนี้นะครับนี่คือแลกเกอร์ ก็จะเพิ่มความเงางามขึ้นมา ให้รถท่านผู้ชม ได้เงาได้สวย แต่นี่ยังไม่ได้เสร็จนะครับยังต้องเอาไปเก็บเม็ดเก็บสี ขัดยาประกอบอีกนะครับ ยังมีอีกหลายขั้นตอนหลายวิธีการ จะ เรียบร้อยถึงจะพร้อมส่งให้ลูกค้าได้นี่ฮะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาขัดยากัน ตรงนี้ก็จะเร่งนิดนึงนะครับเพราะลูกค้าค่อนข้างจะรีบละ นี่ฮะมันประกอบไปด้วยขัดยาไปด้วย พอขัดยาเสร็จก็จะพร้อมส่งลูกค้า ให้ลูกค้าได้มารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ล้างด้วย
Subscribe ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้ช่างเลยนะครับ
นี่แหละนี่แหละที่อยากได้หันหน้ามาหน่อยดิหันหน้ามาหน่อยดิ
ว่า นี่แหละครับ ติชมได้นะครับผม ว่าสวยหรือไม่สวย ยังไงต้องขาดตก อะไรมั่งคอมเมนต์มาได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่อง YouTube สมบัติเชื้อใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับผม